พร้อมออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินจากกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทเช็คเลย สวัสดีครับ แฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับ ผมนิธิทุปนมครับ วันนี้ครับท่านผู้ชมครับ เรามาเจอรถคันนี้นี่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆเพิ่งมีข่าวแจกไปหมาดๆ Toyota Corolla ALTIS GR Sport ตัวที่มีการเปลี่ยนแปลงแบตเตอรี่เป็นลิเธียมเรียบร้อยแล้ว ในราคาค่าตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะ ตัวนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจว่าเพราะมีการเปลี่ยนแปลงหน้าตาด้วย เปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วย เขาบอกว่าประหยัดขึ้นมาอีกนิดหน่อย แต่มีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะ กระจังหน้าใหม่นะ กระจังหน้า จี อาร์ Sport ใหม่ เฮ้ย กระจังหน้าดูดีนะ ดูดีดูดี ดูสวยดี ดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าเหมือนเดิม เฮ้ย ตัวนี้ดูสปอร์ตมากขึ้น ดูสวยมากขึ้น ตรงจุดนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าโตโยต้ากำลังทำอะไรอยู่ โตโยต้าปรับเปลี่ยนแบตเตอรี่เพื่อให้รถคันนี้เนี่ยทันสมัยมากขึ้น ในเทคโนโลยีแบตเตอรี่นะครับก็เปลี่ยนมาเป็นลิเธียมเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ถือว่าดีมากขึ้นนะ ราคาค่าตัว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท โอเค มาดูนะ ออปชั่นยังเหมือนเดิมแต่ปรับเปลี่ยนหน้าตานะ กระจังหน้าใหม่ดูสวยมากขึ้น ดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟตัดหมอกอยู่นี่นะครับ และที่ปรับเปลี่ยนเพิ่มขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ คือนี่ ลายล้อแม็ก ลายแม็กเป็นแม็กสีดำนะ แต่ไซส์ไซส์เดิมนะครับท่านผู้ชมว่าสวยไหมแต่ผมว่ามันดูหยาบไปหน่อยมาดูในรายละเอียดตรงนี้เนี่ยตัวเนี้ยมันดูหยาบหยาบอ่ะผมว่าคุณภาพของงานในส่วนตัวนะ ผมมองว่าโตโยต้าเนี่ยน่าจะปรับปรุงในเรื่องของความเนียบ น่าจะปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพสีนะเนี่ยลายล้อแม็กสีดำสวย แต่ดูแล้วมัน ลูกค้าต้องเอาไปเปลี่ยนว่าวะถ้าคนชอบแม็กที่สวยๆนะ ไม่โดนอ่ะผมว่าได้ดีไซน์แต่ไม่ได้คุณภาพนะครับ อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัวนะ ผมว่าสีเสือมันดูแบบ เอ้ยมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้ ไซส์ก็ สอง สอง ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะ นี่ เอช อี วี นะครับ เป็นไฮบริด กระจกมองข้างสีดำ หลังคา นะหลังคาสีดำ สวยนะ สวยสวยสวย เดี๋ยวไปดูภายใน ภายในมีปรับเปลี่ยนสวยด้วย มาดูด้านหลังนะครับ นี่รมดำนะ โอ้สวยเว้ย ดีไซน์สวย สีให้มาสวย นี่ตัวสปอยเลอร์ท้ายสีดำแบบนี้ มี จี อาร์ เอช อี วี มี diffuser สีดำแบบนี้นะ แล้วก็นี่เซ็นเซอร์ กล้องมองหลังมีมาให้ เฮ้ย โอเค เฮ้ย ไฟท้ายดูดี ไฟท้ายดูดีมาก แต่เดี๋ยวเราไปดูด้านในดีกว่าว่าด้านในเนี่ย เฮ้ย เท่แค่ไหนเข้าไปดูด้านใน สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic นี่ครับภายในภายในเป็นสปอร์ตดีนะเบาะเป็นกำมะหยี่นะครับสลับกับตัวหนังนะหนังนี่เป็นหนังสังเคราะห์แต่ก็ดูดีใช้ได้นะครับ นี่ belt แดงนะจ๊ะไม่ได้ขี้เรเดินด้ายสีแดงนี่ทำให้ความเป็นสปอร์ตมันมีความชัดเจนมากขึ้นในความเป็น จี อาร์ Sport แต่ตัวเนื้อเบาะนะครับเข้ามานั่งข้างในดีกว่า อ่าเข้ามานั่งข้างใน นะด้านข้าง stitching เป็นสีแดงหมดนะครับลายด้ายสีแดงหมดนะเดินได้ แต่ ผมต้องยังก็ต้องตินะครับในความเป็นโตโยต้าว่า คุณภาพการตัดเย็บเบาะเนี่ยมันไม่เนียบนะครับเนี่ยมันดูมันเป็นเป็นลอนเป็นสันแบบนี้ผมไม่ชอบ นะนี่ล้านหนึ่งนะล้านหนึ่งสองเก้านะครับ เนี่ยไม่มีกระดูกนะจ๊ะวางทับไปที่วางแก้วน้ำสองแก้ว ยู เอส บี ซี สองช่องตรงนี้ช่องแอร์หลังตรงนี้ นั่งได้พื้นที่ในตัวของห้องโดยสารหลังเนี่ยใช้ได้เลย นะครับไฟยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับ ล้านหนึ่งนะตัวนี้ล้านหนึ่งเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปแต่สวยดีเหมือนกันไว้ตัว จี อาร์ ของ อัลติส ภายในไปไปดูด้านหน้ากันดีกว่าวันนี้ทำสั้นๆกระชับกระชับครับ นี่ครับด้านข้างนี่ piano black นะมือจับนี่มี piano black กระจกนะครับ ออโต้เฉพาะบานผู้ขับบานเดียวนอกนั้นเป็นไฟฟ้าธรรมดานะ โหใจร้ายว่ะเบาะ เป็นไฟฟ้าคู่หน้าเป็นไฟฟ้าให้เป็นทรงแบบสปอร์ตทรงสวยทรงอะสวยแล้วก็เดินได้สีแดงเนี่ยดูดีดูสวยเลยนะครับเนี่ย โอ้ พวงมาลัยเป็นไง จี อาร์ ตรงนี้ ล้านหนึ่งคือผมชอบนะในความเป็นอัลติสอะ ผมชอบเลยผมบอกได้เลยว่าผมชอบอัลติสนะครับเพราะว่าในการขับช่วงล่างค่อนข้างที่จะนุ่มๆหน่อยไม่ได้กระด้างนะครับแล้วก็อัตราเร่งก็พอดีพอดีหนึ่งร้อยยี่สิบสองแรงม้าหนึ่งร้อยหกสิบสามนิวตันเมตรพอเพียงอยู่แล้วนะครับกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ไฮบริดของเขาเปลี่ยนเป็นลิเธียมแล้วด้วยนะ พวงมาลัยแบบ ธรรมดาแต่แฝงไว้ที่ความเป็นดีไซน์แบบสปอร์ตนะเดินได้สีแดงแบบนี้นะ สี่ทิศทางแบบนี้นะ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับนี่ดู เบรกมงเบรกมือไฟฟ้ามาให้ auto brake hold มาให้ พี อาร์ เอ็น ดี บี มาครบอยู่แล้วในความเป็น เกียร์ออโต้นะครับ wireless charge มีมาให้ นะเจ๋งดีใช้ได้ใช้ได้นะครับนี่ นะ ยู เอส บี ซี อยู่นี่นะครับ Power Outlet อยู่นี่ วางแก้วน้ำสองแก้ว ตัดแสงออโต้นะครับนี่เป็นยังไม่ แอล อี ดี นะ นี่เนี่ยวัสดุพวกนี้ท่านผู้ชม มันยังไม่เนียบพอในมุมมองผมนะล้านกว่าบาทเนี่ยมันควรจะเนียบมากกว่านี้ นะนี่เปิดมีไฟให้โอเค แต่ก็ไม่ได้แย่มากนะคือมันไม่ได้บางแต่ว่ามันควรจะเป็นวัสดุที่นุ่มๆหน่อย นะครับนี่ นะ คือนี่คือเจ้า Toyota Corolla ALTIS นะครับ model year สองพันยี่สิบสี่ ในตัว HEV Hybrid GR Sport นะ ปรับเปลี่ยนแบตเตอรี่เป็นลิเธียมเรียบร้อยแล้ว หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ แล้วแต่ความชอบแต่ละบุคคลเลยครับ แต่ผมบอกได้เลยว่า โตต้าก็สู้ศึกนี้เต็มตัวเหมือนกัน แฟนๆ คิดว่าใช่ไหมในราคานี้การเปลี่ยนแบตเตอรี่มาเป็นลิเธียมแล้ว เขาแข่งไหวไหมในระดับราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ แสดงความคิดเห็นมาได้ครับ แล้วเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ